แบกเลยนี่นี่แน่
จบตี <laughs> จบไปไหนแล้ววะ
นี่แน่เอ้า
เฮ้ย เอ็น พี ซีเอ็น
เฮ้ยแม่ลงมาแล้ว
พีซี ฉันยิงจากไกลๆอยู่
นี่แน่นี่แน่นี่ลวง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 
ล้มล้ม เจอนี่หน่อยนี่แน่กระชากขี่ทะลวงไส้นี่แน่
เออ
<laughs> อยู่ไหนอีกมันยังไม่หมด นู่นนู่นกูไปกระชากสวยลากไส้ก่อน
ลูกซอง
เรดนี่เอาสายฟ้าไปแดกนี่
กูสวยลากไส้ก่อน
นี่
อยู่ไหน นี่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 มันมันอยู่นี่
โดนสายฟ้าโกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิวก่อนนะ
นี่ไง ป่าดักเสือ
จะตายแล้ว
ป่าดักเสือค่ะ จบจบ
จะตายแล้วอ้าวจบแล้วเหรอ
ยังมีอีกยังมีอีกนู่นนู่นนู่นตรงปิ๊ก
นั่นนั่นอีเม็ดเม็ดอยู่นู่นอยู่นู่น
โอ้ยกูจะตาย
นี่นี่สัตว์จันไรหี โคตร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โรเอเนจี
มันน่ะอะ
มาไปเอง เดา
อย่างมันน่ะ
โอ้ยปีนกำแพงไม่ได้ลืมลืมไม่ใช่ใช่
กำลังไปกำลังไป มันไปไหนแล้ววะ
ตายไปแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่
อ่ะยังอยู่อ่ะ
นี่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 ข้างๆกู
นี่ไง นี่ไงนี่ไงอีปีกเอ้ยมันมีปีกแบบบินได้
โอ้ยมันบินมันบินมันบิน
นี่เดี๋ยวนี้เลือกอาวุธก่อน
นี่สอยแม่งกลางอากาศ
ทุกคนต้องช่วยตัวเองนะ ทำน้องกูเหรอเฮ้ยสองตัวเนี่ย
เอาบินไปแล้ว
เอามามา
บินมาแล้ว
ทุกคนลุม
มาแล้ว อ่าเอาลงพื้นก่อน
นี่อีเชี่ยนี่
ตัวมึงท้องอารามเลยนี่นี่ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ล้มหนึ่งเหมือนกัน
โอ้ยล้มล้มหนึ่งทีมเรานี่ล้ม ตรงนี้มีสัตว์
อืมนี่แน่ เชี่ย
เก็บกันเก็บกัน
กระเทยข้าง
มึงสินะ จันไรหลวงแน่ มาสิเป็นเหี้ย เหี้ย เออ
อ่ะ
ไม่รอดแล้ว
เต็มที่ แม่เต็มที่
โรซี่เอ้ย
บ้าเอ้ย
เรย์
กูเก็บมายังเนี่ย
พี่ระวังปีกเปียก
ยา โอ้
เออเออเออ
โอ้ย
แม่นเกิน เกินอ่ะ
การพวกมนุษย์เหี้ยเหี้ยแบบ
เออ
เออ
ยิงดีเลยมาก หรือกูปิงวะเนี่ย
ดีเลยค่ะ จะหนีไปไหน นี่แน่ล้มสิอ้ามีเพื่อนก็ไม่บอก ขึ้นยังไงเนี่ยอีสัตว์
ไอ้นี่อันนี้อันนี้อันนี้ เอ็น พี ซี ใช่
เออ เออ อ้าวอุ้ย <laughs> หันควับมาหากูเลย อืมอืม อืมอืมอืม เอ้ย อ่านี่ไง นี่ไง เชี่ยพี่โคตรเก่งอ่ะ มีคนวิ่งตามไหมนะ น่ากำลังหากูอยู่สิ ฉันไปชุบสักครู่นะนี่ไง นี่ไง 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 เพื่อนเหรอ อ๋อ ตกใจนึกว่าเพื่อน ไหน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  นั่นแหละ นุ่นนุ่นวิ่ง หัวซุก หัวซุนเหรอมึง เออ
ตาย
ตาย
เฮ้ยอย่า
วงบีบแล้วนะ
เออกำลังวิ่ง
อุ๊ย เต็มอ๋อ
ขอตีขอตีถังก่อน
เอ็นพี ซี เอ็น พี ซี อุลตร้าแมนเลยเจ้าไปเกิด โอ้อ้าว
เอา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 
เอาไม่มีทางรอด
ปี โอ้ย บินข้าง ปุ๊บ
ป้าเบิร์ด ไหนที่มานี่สิมาจอยกัน
ฉันโดนลุมอยู่
Oh yeah. Oh yes yes no โอเค
เอเรนเยมัน
อืม
เฮ้ย
แหละไป
โอ้ยกว่าจะตายอีก
แล้วมันใช่อันนี้ปะ
มันซิ
ค่าขับรถเนี่ย
ค่ะ
มันเลย เออโอเค
จะมาแย่งเหยื่อกูเหรอสันดาน
เรียกเนาะ ไอสัตว์ดานปึ้ง แปดแปดแปด เออ
อ่ะ
ฮะ
อ่ะ นี่นี่วงเข้านี่ ว้า
อะไรคะซิส
I found something หายไปไหนแล้วล่ะอีสัตว์
ว้าว
นี่ไง
I found thank you and you
ฮ่าฮ่า
โอ้โหโหเสียง
เฮ้ยนั่นของฉันนะ
เสียงที่เปลี่ยน
นู่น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 เขายิงมาจากฝั่งนู้นนู่น รอบนั้นมันไม่ได้อ่ะ
เบคมันเล่นได้
คือไม่รู้ว่าเหตุเพราะใคร
คือบางทีมันก็ได้ไม่ได้ อืม
เบคมันเล่นได้รอบเนี้ย
ต้องไปหาตัวต้นเรื่อง คืนนี้สูงคืนนี้อยู่สูงสุดอ่ะเข้าใจปะ
รอบนี้เบคเล่น แต่รอบนั้นนะเบคเล่นด้วยกัน ที่เบคมันหน้าแตก ที่เราบอกเล่นได้มันก็บอกว่าเล่นไม่ได้
ฉันจะลงไปต่อยมันเอง อ่ะ
มีอีกมีอีกไม่ต้องไม่ต้องน้อยใจนู่น โอ้ยเฮียยิงเป็นร้อยเม็ด พี่มันมีสองคนนะข้างบนอะ
ก็สู้ดิวะนี่ไง
ระวัง
เนี่ยเนี่ย โอ้กูยิงไม่โดนเลยค่ะ ล้มหนึ่ง ตะลึงสอง
<laughs> เห็นแค่สองคน
อึ้งหนึ่ง
มีคนกำลังขึ้นมาค่ะพวกพี่
เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วช่วยยิงอยู่
ข้างบนก็มี อ้าวอ้าวแล้วนี่โดนปิวนะ
ปังปัง ปัง
แจกโค้กก่อน
ขึ้นรถไปขึ้นรถไป ฉันต่อยเองฉันต่อยเองฉันต่อยมันเอง
กูขึ้นถูกคันไหมเนี่ย <laughs> ขึ้นผิดคัน
ตายแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่ง
เอา ดีดีดี ทานน้ำก่อนมันไอ้ลูกหม่งมันหม่งไงอะพี่
มองอะไร
ไอ้ลูกหม่งอะ
ตายแล้วพี่ตายแล้ว
ตายหาละ
อะไรก็ไม่รู้ โอ้แม่ นี่ตบกันแล้วตบกันแล้วผู้หญิงตบกัน นี่แน่
ไหนอะ คือมันจะมีคนต้อง เออมีว่ะ ทางด้านซ้ายมีสัตว์หนึ่ง มีเจ๊
ไม่จะฮิว ฉันเป็นเมอร์ซี่ มีคนวิ่งอ้อมมา
วิทำลายพี่ชายเราได้ไงวะ
เออ นี่แน่เดี๋ยวกูโดดแล้ว
ดีนะไม่ทำกู
นี่แน่ ฮ่าฮ่ามึงกดกระโดดไม่เป็นเหรอจันไร
มีอีกมีอีกหลังปั๊มหลังปั๊ม
คานเหรอ
คานอสเหรอ
กูต้องใช้ปืนกลดีนะอีดาด
อีดอด
รีลูกกระสุน เออ
เออ พวกกูแม่ง เอาวะ นี่นั่นบนบนนู้นบนนู้น
มันจะชุบเพื่อนมัน
โอ้ยปืนไม่มีความรัวเลย
อีเขียววิ่งใกล้ตาลข้างหลังสไลด์ย่าเห็นนี่
ไหนอะเห็นนี่อะไร
นั่นน่ะ
<laughs>
นั่นน่ะจ้ะ
ไอ้
เฮ้ยตาล ตาล
เฮ้ยพี่
อ่ะ วิ่งสวนได้ไงเนี่ย
โอ้ยเวียนกรรม <laughs> ไหนวะ
นี่ไง
ทำอะไรเอ้า
เอาเอาเอา
<laughs> ทำอะไรพี่กู
โชคมึงดีนะ